สาวลาวร้องไห้นะฮะใส่ชุดไทย มันเป็นยังไงชุดไทยถึงถึงใส่แล้วถึงร้องไห้เป็นยังไง
ตั้งสติก่อนแป๊บนึง ก็คือแบบไม่ได้แบบไม่ไม่มาซึ้ง <laughs> ไม่ไม่ได้ซึ้งกับชุดไทยนะ แต่แบบซึ้งกับแบบ
ซื้อยังไงนะ
ไม่ได้ซึ้งกับชุดไทย แต่ว่าซึ้งกับสิ่งที่แบบพี่สาวทำให้อะไรอย่างเงี้ย
พี่สาวคนนี้นะครับ นี่เลยมันเป็นยังไงมาอยู่ประเทศไทยเป็นยังไงถึงถึงได้ร้องไห้
ก็คือแบบ แบบตั้งแต่หนูมา
ฮะ อ่ะ ไปอยู่ใกล้ๆกัน คุยกันได้สองคน เป็นยังไง
แบบตั้งตั้งแต่หนูมาประเทศไทยก็คือหนูไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะพี่ที่แบบว่า ตั้งแต่แบบไฟฟ้า ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย
คือยังไงนะคือเรามาอยู่ประเทศไทยนี่ก็พี่แตงเป็นคนแนะนำใช่ไหม
คือแบบไม่ ใช
พี่แตงคนนี้เป็นคนพามาทำงานที่ประเทศไทย
่ ใช่
ก็แสดงว่าก่อนหน้าที่อยู่บ้านลำบากมากเลย
มากน้องแบบเป็นแบบเหมือน เอาจริงเอาจังนะ
ว่าจะลองเล่นๆใช่ไหมเออไม่ไม่เป็นไร
ใช่
คือน้องนุ่นนี่คือซึ้งซึ้งน้ำใจพี่แตงอ่อน
ใช่แล้วก็แบบสิ่งที่หนูอยากใส่สุดท้ายพี่แดงก็แบบมาให้ในวันเกิดของหนูอะ
ที่จริงวันนี้ไม่ทันเลยนะ วันนี้ใส่ไม่ทันนะ
ไม่ ไม่ทันแต่พี่แดงก็แบบพยายามจะให้น้องใส่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่ารุ่นปิดสี่โมงครึ่งเรามากันก็สี่โมงครึ่งแล้ว
หนู หนูเข้าใจ ใช่
แต่พี่แตงอ่อนเขาก็พยายามหาร้านให้ได้
ใช่ แบบคือแบบมันแบบมันซึ้งมาก
ตอนแรกตอนแรกที่เราที่เราคุยกันว่านุ่นไม่ทันแล้ว พยายามจะพูดปลอบใจนุ่นว่า
หนูแทบจะร้องไห้แล้วอะตอนนั้นอะจริง
อืม
แต่วันนี้หนูไม่อยากร้องไห้หนูไม่หนูไม่กลัวกลัวไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวย
แต่แบบเออ
เดี๋ยวไม่สวย
แต่แบบมันมันไม่ได้พี่คือแบบ
ตอนนี้สาวลาว
มัดคาร่าออกมาแล้ว
สาวลาวซึ้งนะฮะได้ใส่ชุดไทยนะความใฝ่ฝันคืออยากใส่ชุดไทย
ค่ะ แล้วแบบ
เอาพูดถึงพี่สาวคนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยก็แบบช่วยเหลือช่วยเหลือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อยากเห็นหนูมีชีวิตที่ดี เพราะว่าครอบครัวหนูก็แบบบ่บ่ได้มีเหมือนคนอื่นใช่ไหมแล้วพี่แดงก็แบบ อยากให้ชีวิตหนูดีขึ้น อยากให้แบบหาเงินให้ครอบครัวอะไรเงี้ยสร้างบ้านสร้างอะไร เพราะว่าครอบครัวหนูกับพี่แตงก็ พี่แตงก็แบบไม่ใช่มีทุกอย่างหรอกแต่ว่ามันก็มีมากกว่าหนูอะแล้วพี่แตงก็แบบต้องแบบเออคอยผลักดันหนู support หนูตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่แตงล่ะ
อืม ก็เห็น เออ เนาะ น้องนุ่นก็เป็นน้องสาวที่แบบว่า อ่า ตั้งใจแบบเวลามาหา มาทำงาน อย่างเงี้ย น้องก็เก็บตังค์อะทุกคน น้องแต่เก็บตังค์เก่งมาก เก็บตังค์กะ เก่งกว่าหนูอีกนะ คือแบบน้องแบบว่า เออ ประหยัดแล้วก็เก็บ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาทำงาน 2 ปียังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ ใช่ แล้วน้องก็เก็บตังค์
ใช่
ตอนนี้ก็แบบ เขาเรียกอะไรนะ ตอนแรกคือบ้านน้องไม่มีไฟฟ้าเลย เออ น้องก็
ใช่ ต้องอาศัยย่า
หา อืมหาตังค์ซื้อไฟฟ้า
ต้อง
เอ๊ย เนาะ เอาไฟฟ้าเข้าบ้านเนาะ
ใช่ อันดับแรก
แล้วหลังจากนั้นก็ทำห้องน้ำ ซื้อรถไถแบบเพื่อที่จะไปทำแบบว่าทำไร่ทำนาเพื่อเป็นการดำรงชีวิตชีพอะเนาะ เพราะว่าอาชีพของแบบอยู่ที่ลาวก็เป็นชาวนาเนาะ
ใช่ อยาก
เป็นชาวนานั่นแหละจ้ะทุกคน
ใช่
อืม
คือเดี๋ยวก่อนนะมีหลายคนสงสัยนะว่าแตงอ่อนเนี่ยรู้จักรู้จักเอ่อประวัติของนุ่นอย่างดีมากเลยอะว่าว่าเป็นคนยังไงอะไรแบบไหน คือเราเป็นอะไรกันเอาเอาเป็นอะไรกันตอนนี้
เป็นลูกพี่ลูกน้องจ้ะทุกคนก็คือเป็นญาติ
อ๋อคือเป็นญาติกันเนาะ
ๆ ญาติใกล้เคียงกันเลย แบบญาติใกล้เคียงกันเลยจ้ะ
อ๋อ
อืม นั่นแหละก็เห็นแบบ เออ น้องก็แบบว่า หนูก็รักน้องเหมือน เหมือนน้องสาวคนหนึ่งนั่นแหละเนาะ เพราะว่าหนูก็บ่มีน้องสาวจั่งซี้นะ แต่ว่าหนูก็ อืม อยาก อยาก เราจะไปร้องไห้ทำไมเนี่ยมันไม่สวย
น้ำตาไหลนะครับสาวลาว สาวลาวแตงอ่อนนะฮะแล้วก็น้องนุ่นสาวลาวนะคือ
โอเค
ด้วยความที่ตัวเองอยู่บ้านก็ลำบากเนาะแล้วมาอยู่ประเทศไทยก็มีสองคน
ใช
สองคนเห่มือนญาติพี่น้องครับ นี่แหละคือชีวิตคนต่างแดน เมื่อชีวิตเราต่อสู้นะขวัญกำลังใจของเราน่ะจะนึกถึงกันตลอดเลยเนาะเมื่อชีวิตน้องนุ่นดีขึ้น ก็จะนึกถึงพี่สาวตลอดเลย
ใช่
นะเคยคิดโกรธกันไหมทะเลาะกันไหม
ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เออ ยังไงก็ต้องดีด้วยกันอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ใช่ โกรธกันแค่ไหนก็ต้องแบบช่วยเหลือกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่ได้คิดที่จะแบบโกรธแรงจนไม่คุยกัน เลย แบบอะไร
ไม่มี เพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยได้คุยกันทุกคน เพราะว่าแบบต่างคนก็ต่างทำงาน หนูก็ทำงานของหนู
ใช
แบบเลิก่งานมาหนูก็ไลฟ์ซงไลฟ์สด ทำคงทำคลิป แบบอยู่หอเดียวกันก็จริง แต่ว่าแทบจะไม่ได้คุย มีเวลาคุยกันเลย นอกจากแบบ แบบว่ามีปัญหากันจริง แบบว่ามีปัญหา มีเรื่องให้ช่วย อย่างเงี้ย ถึงจะ ถึงจะแบบขึ้นมาหากันอะไรกันเนาะ มันก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่
เวลามันก็ไม่ตรงกันด้วย เลิกงานหนูเข้าเร็ว น้องเลิกดึก อย่างเงี้ย
ใช่
ครับนี่แหละท่านผู้ชมครับชีวิตสาวลาวตัวน้อยๆนะไม่คิดในฝันว่าแตงอ่อนนี่เก่งมากเลย มีคนชมว่าแตงอ่อนเก่งมาก พี่ก็ยังชมว่าแตงอ่อนเก่งมากสามารถเอ่อใช้ชีวิตในเมืองกรุงนะฮะเมืองใหญ่เมืองประเทศไทยได้อย่างดีขนาดนี้ แถมยังช่วยเหลือน้องนุ่นนะฮะน้องนุ่นที่
ใช่คือเก่งมากจริง
ที่หางานให้น้องจนน้องมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะประเทศไทย
ๆ ใช่
เนาะ
ต้องขอบคุณประเทศไทยมาก ๆ เลยนะคะ แบบปีนี้หนูก็ได้เยอะอยู่ ได้หลาย คือแบบหนูก็ได้สร้างได้ซื้อรถให้น้อง แล้วก็ได้สร้างห้องน้ำให้พ่อกับแม่ แล้วก็ได้ซื้อมือถือได้ได้ได้ในสิ่งที่แบบหนูบ่เคยได้มาก่อนอะแต่แบบ
แต่แต่มันก็ที่จริงที่น้องนุ่นได้ก็เป็นเพราะความพยายามของน้องนุ่นด้วยอีกส่วนหนึ่ง
อ๋
เพราะว่าน้อง
อคือ
น้องนุ่นก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินเนาะนั่นแหละ
คืออย่างนี้น้องนุ่นน้องน้องน้องนุ่นน้องแตงอ่อนเนาะมีหลายคนสงสัยนะเวลาคุยกันนี่ทำไมถึงร้องไห้อะ
แบบ
ไม่มันซึ้งกันนะมันแบบด้วยความที่
มัน มันมันมีความซึ้ง
อืมอาจจะ
มีความ
มันทำให้เราหวนคืนอดีตที่เราลำบากเลยยังไง
อาจจะความรักมั้งเออน่าจะความรัก
ใช่ อาจจะแบบความรักความห่วงใยให้กันแล้วแบบความที่แบบเขาทำเขาอยากให้เราแบบสบายขึ้นแบบเขาทำแบบยังไงวะ
ทำให้ชีวิตดีขึ้นน่ะ
ใช่แบบเหมือนเขาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเหมือนความรักที่เขามีให้คือเขาอยากให้จริงๆอะแบบเขาไม่ได้แบบไม่ได้หวังการตอบแทนอิหยังจั่งซี้นะ
Very pretty. Oh, thank you thank you
เอ้ยอย่าร้องไห้เขามีคนไทย
Yeah, thank you.
อือ อยากอายที่วันนี้
เอ้ยยังไง
มีคนเบิ่งหลาย
แสดงว่าทำให้เราหวนถึงอดีตเนาะอดีตที่ลำบากใช่ไหมแตงอ่อนอดีตที่เราลำบากแล้วทีนี้ เมื่อเราลำบากแล้วมีคนมาช่วยเหลือเราเนี่ยเราต้องซึ้งน้ำใจ
ซึ้งมาก คือซึ้งน้ำใจแบบแม่นเราแบบตอนเราสบายตอนเราอิหยังหั้นแบบเราก็บ่ได้อิหยังเดะแบบก็ธรรมดา แต่ว่าแบบถ้าวันไหนที่เราลำบากอะแล้วมีคนคนหนึ่งที่แบบคิดจะช่วยเราอะ มันคือแบบ
อ๋อพี่เข้าใจความรู้สึกแสดงว่าแตงอ่อนมาทำงานที่ประเทศไทยก่อน
เหมือนมี ใช่ ใช่
ใช่
แล้วก็มีเงินเดือนก่อนดีก่อนแต่นุ่นยังไม่ได้มาแต่มีความใฝ่ฝัน
ใช่ ยังยัง แต่ใช่แค่แบบแค่ฝันอยากมาประเทศไทย
ก็ ก็แสดงว่าแตงอ่อนมาแล้วไม่เคยลืมน้องนุ่ง
ไม่
ยังชักชวนแล้วก็หาวิธีเพื่อจะให้น้องมา
คือวันแรกอะที่ที่แบบว่าที่น้องนุ่นจะมาใช่ไหมคือเราไม่มีงานเลยเราหาแบบเสี่ยงกันมากเลยไปหาในในในเฟซบุ๊กนี่แหละไปหาใน search หาในเฟซบุ๊กอะเฟซบุ๊กนี่แหละแล้วกว่าจะหางานได้โอ้โหเป็นร้อยๆงานอะเพราะว่ามันมิจฉาชีพมันก็เยอะ
ใช
มิจฉาชีพมันก็เยอะเออเราก็หาเลือกงานจนจนได้
อ๋อ่ ฮะ ตอนนี้ น้องนุ่นมีอะไรอยากจะบอกพี่สาวไหม
โอ๊ยบ่อยากยังบ่อยากอยากสิไห้อีกอะ
มีอะไรอยากบอกพี่สาวจากใจไหมเอาแบบวันนี้วันวันวันดี
อ่ะบอกจากใจเลยก็ได้เออบอกจากใจจะให้เดี๋ยวบ่งามเด้
เห็นบ่ก็คือแบบ
เดี๋ยวบ่งามเด้
อยากขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ที่แบบทำให้แบบเหมือน คิดแบบเหมือนพี่สาว
เออไปอีกแล้ว ยินดีจ้าเก่งมากๆเลย
แล้วพี่สาวล่ะ มีอะไรอยากบอกน้องสาวบ้าง
น้องก็เก่งมากๆเลยเนาะทุกคนว่ามาก็สิให้อีกแล้ว
แล้วก็แบบให้กันทุกวันอะ
ได้
ภาพบรรยากาศนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยฮะหรือว่าญาติเราที่อยู่ทางบ้านนะได้เห็นภาพนี้คงมีความสุขมากเลย ไม่คิดว่าสาวลาวตัวน้อยๆที่ทำงานในประเทศไทย จะสามารถเดินออกมาจุดนี้ เดินมาใช้ชีวิตอิสระที่เสรี ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราอยู่บ้านเราจะกลัวมากกับการที่มาประเทศไทย ซึ่งนุ่นแสดงให้เห็นแล้วกับแจ็คอ่อน แสดงให้เห็นแล้วว่าการที่มาประเทศไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเราทำงานด้วยกันซื่อสัตย์สุจริตมาถูกต้องตามกฎหมาย สามารถสร้างฝันเติมฝันนะฮะขอบคุณพี่สาวแตงอ่อนนะครับที่ดลบันดาลชีวิตน้องแตงน้องนุ่น ให้วันนี้ถือว่านุ่นก็ได้มายืนจุดที่ตัวเองใฝ่ฝัน
ใช่ค่ะพี่พี่
นะครับทั้งชีวิต พี่เองก็น้ำตาจะไหลนะได้เห็นน้องสาวที่แบบว่า สุขใจด้วยความที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่เสแสร้ง สุขใจกับภาพบรรยากาศ บรรยายออกมาเป็นน้ำตา ที่สุดของที่สุดของความสุขคือน้ำตา ทุกข์ก็น้ำตา สุขก็น้ำตา ดีใจก็น้ำตา น้ำตาคือสิ่งที่ จริงใจกับตัวเราเอง เนาะ
โอ้ยไอ้โบโยยให้
อ่ะไปขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับวันนี้ก็ที่ว่าน้องนุ่นสาวลาวก็ได้ใส่สุดอย่างงดงามเนี่ยฮะสมดังใจปรารถนาไม้ปองไปน้องเอ๋ยเนี่ยฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะพี่น้องครับท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมนะให้กำลังใจน้องนุ่นนะฮะน้องนุ่นสาวลาวแตกอ่อนสาวลาวเนี่ยฮะน้องนุ่นบ๊ายบายแตกอ่อนบ๊ายบายอย่าร้องไห้เด้อ
พี่แตงไม่ถ่ายหรอเพราะพี่แตง